ผัวฉันเก่งบ่ สมอยากหายอยากเลย เกลี้ยงมันหล่อนเลย
ไม่มีแม้แต่สารอะไรเลย นอกจากส้วม
<laughs> เกลี้ยงกินเกลี้ยงมันหล่อนแล้ว ไม่เหลือแล้ว แซ่บแห้งแซ่บขนาด อิ่มไหมป๊าป๊าเอาอีกบ่ เอาไว้ก่อนไง ลูกสาว นี่ลูกสาว หมูอ้วน นะ ฮะหมูอ้วนนะ รู้จักชื่อเจ้าของด้วยว่าหมูอ้วน นะเอาหมูอ้วนเหรอลูกโอ้ยหมูอ้วนนี่แหละจุกจากชื่อเจ้าของเหรอ ฮะหมูอ้วนเรียกหมูอ้วนนี่รู้เลย ฮะ ไหนดูหน้าหมูอ้วนดิ อันนี้ไม่ต้องมาใกล้เขามึงอะที่อิสา แม่ เดินเข้ามาหาเขาแต่เขาก็กูไม่ได้อะไรละกูกลัวลูกหลงกูกลัวเล็บไอหมูอ้วน <laughs> ไม่ต้องเดินมาหาเขามึงก็อยู่ส่วนของมึง นะ แล้วหมูอ้วนมันตบขึ้นมามันตบพลาดเจอกูเลยเด้ <laughs> กูเจอเต็มเต็มเลยเด้ แล้วหมูอ้วนเนาะโอ้ยหมูอ้วนนะ ทำไมหมูอ้วนอะไรหมูอ้วน นะ ทำไมหมูอ้วนอ่ะโอ้หมูอ้วนฉวยวะไอ้ฉวยโอ้ยฉวยลูกไอ้ฉวยฉวยฉวย ดูหน้าดิดูหน้าหมูอ้วนดิโอ้ดูหน้าหมูอ้วน หมูอ้วนเหรอลูก หน้าหมูอ้วนเนาะฟิน ฟินเวอร์เลยเหรอโอ้ยฟิน นะเกาคางอย่างเงี้ยฟินเลย นะเกาคางก็ฟินเลยหมูอ้วนอ่ะ มาละ